สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาท่านมาชมนี่คือของบริจาคที่คุณหมอนะคะ เป็นคุณหมอสาวสวยของโรงพยาบาลลำดวน แพทย์หญิงมิ่งขวัญคูกิจติเกษมค่ะ ได้มอบสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้นะคะ ก็คือร่มนะคะ มีร่มแล้วก็มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าจำนวนโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยร่มก็เยอะนะคะแล้วก็จะมีมอบแมสนะคะแมสหน้ากากอนามัยนะคะ ให้กับ อ่า คลินิกวัณโรคของโรงพยาบาลของเราเพื่อป้องกันในเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะร่วมกับกระเป๋านี้ก็จะเป็นของขวัญนะคะสำหรับที่จะให้คนไข้วัณโรคที่รับยาครบนะคะที่จำหน่ายออกจากคลินิกนะคะ คุณหมอก็ให้มาเป็นรางวัลพิเศษเลยนะคะ กระเป๋านี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถเก็บความร้อนความเย็นได้ข้างในบุด้วยตะกั่วนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ทีมงานของเรานะคะ รวมทั้งผู้ป่วยนะคะพวกเราต้องขอบคุณคุณหมอมิ่งขวัญเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้คุณหมอมีความสุขนะคะ คุณหมอและครอบครัวนะคะ มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ เย้ น่ารักมาก ขอบคุณอีกครั้งค่ะ คุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารัก